บอกก่อนเจอหน้า ห้ามล้อนะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขออ่านให้ฟังก่อนว่า โอ้เจ็บ เหงาแต่ว่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โบบาชาแนลค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดไลค์ให้โบบาแล้วก็กด subscribe ให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้อยากจะบอกว่าต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้าไปดูคลิป ครีมกำจัดขน อ่าพูดง่ายว่ารีวิว veet นะคะ ซึ่งเป็น veet รุ่นธรรมดากับรุ่น Silk นะคะ และคลิปนี้อีกเช่นกันโบบาก็จะมารีวิวเทรนเทรนเทรน veet เหมือนเดิมค่ะ แต่ที่มันไม่เหมือนเดิมเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นแบบหลอดที่เป็นครีม แต่มันเป็น packaging แบบนี้จ้ะ บาง บางเฉียบ คือโบบาเข้าไปในเซเว่นใช่ไหมคะ แล้วเจอว่าไอ้เจ้าเนี่ย มันราคา สี่สิบเก้า บาท ซึ่งเฮ้ย มันถูกกว่าคราวที่แล้วที่โบบารีวิวไว้ เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยมันหลอดละ เก้าสิบเก้า บาท ก็เลยเดี๋ยวเอามาดูกันดีกว่าว่า สี่สิบเก้า บาทมันจะกำจัดขนได้ดีหรือไม่นะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขออ่านให้ฟังก่อนว่า โอ้เจ็บ เหงาแต่ว่า veet ครีมกำจัดขน Silk and Face นะคะ Lotus Flower นะคะ ดอกบัว โลตัสดอกบัว เออ เรียบเนียนนาน เจ็ด วันที่เขาเคลมมานะคะ จะดูว่าเรียบเนียนจริงหรือเปล่า แต่ เจ็ด วันไหม เดี๋ยวพิมพ์คอมเมนต์บอกอีกทีนึงแล้วกันนะ เพราะว่าอยากจะตัดคลิปลงเร็วๆ เพราะว่าห่างหายกันไปนานแล้วนะคะ ตัวนี้ผลัดเซลล์ผิวและให้ผิวชุ่มชื่นสำหรับผิวธรรมดา ปริมาณเหมาะสำหรับบริเวณใต้วงแขน ตัวนี้เขาก็เขียนมาแหละว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ใช้ได้กับหลายบริเวณนะ ไม่ว่าจะเป็นขนบริเวณขา ขนบริเวณแขน ใต้วงแขนและขอบบิกินี่ แต่ด้วยความที่ตัวนี้มันเล็กจิ๋วมากเลย มันก็คือเหมาะกับใต้วงแขนแหละ ก่อนที่เราจะใช้ตัวนี้นะคะ เราก็ต้องมาดูกันก่อนว่าใต้วงแขนเนี่ยมันเป็นยังไง ก่อนหน้าจะใช้เนาะ ซึ่งโบบาได้พลีชีพมาแล้วก็คือไว้ขนจักแร้ปริ้วให้กับทุกคนเพื่อรีวิวนี้เลยโดยเฉพาะ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วดูนะ ฟึบ ดูไม่ทันใช่ปะเอาใหม่ ให้ดูช้าก็ได้ เจอหน้าอย่าล้อนะ นี่ อันนี้คือ ขนจักแร้ข้างซ้ายนะจ๊ะ ต่อไปมาดูขนจักแร้ข้างขวา บอกก่อนเจอหน้า ห้ามล้อนะ นี่ขนจักแร้ ข้างขวา อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีขน พรำพรำแพรมๆมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ภายในซองนี้มันมีอะไรอยู่บ้างนะคะ เออบัวบอกก่อนว่าตัวนี้ราคา สี่สิบเก้า บาทนะ ซึ่งบางครั้งถ้าไป search ในพวก Shopee หรือว่าร้านอื่นๆข้างนอกอ่ะอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้ถ้าซื้อปริมาณเยอะๆเพราะเมื่อกี้ลอง search ดูมันก็มีแบบ หกชิ้นสองร้อยหน่อยๆทั้งที่จริงอ่ะหกชิ้นมันต้องแบบเกือบสามร้อยใช่ไหม เออ นะจ๊ะ เพื่อความคมชัด นี่คือ veet แกะแล้วนะ ชิง นี่นั่นเอง อ้าว นี่ <laughs> แล้วยังมีอะไรอยู่ไหมแล้วยังมีอะไรอยู่ไหม อุ้ยมีจ้ะ ก็คือไม้งัดเขาเรียกว่าไม้งัด อ่าเดี๋ยวอ่านข้อควรปฏิบัติก่อนนะคะก็คือพูดง่ายว่าจริงๆแล้วควรจะเทสก่อนก็คือเอาตัวครีมเนี่ยทาบริเวณผิวหนังก่อนอาจจะทาแบบท้องแขนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยว่าดูว่าแพ้หรือเปล่าถ้าแพ้ก็ตืดๆหยุดใช้ห้ามใช้นะจ๊ะ เราเตือนคุณแล้วนะอ่ะแต่ถ้า เราคิดว่าเราเป็นคนแพ้ยากก็แล้วแต่สะดวกเลยค่ะเพราะว่าโบบาเนี่ยเคยใช้ของ veet มาแล้วแล้วมันไม่แพ้โบบาก็เลยเดี๋ยวจะใช้เลย เป็นหนูลองยาถ้าแพ้มันนี่คือจบนะจ๊ะเนี่ยแต่ไม่แพ้หรอกเพราะว่าโบบาเคยใช้แล้วเออนะส่วนตัวนี้เขาบอกว่าควรทิ้งระยะห่าง เจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนทำครั้งถัดไปสมมติว่าทำเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยเจ็ดสิบสองชั่วโมงคือกี่วันสามวันต้องเว้นสามวันจ้ะหลังจากใช้อันเนี้ยเขาบอกว่าอย่าเพิ่งใช้อะไรระงับกลิ่นกายเอออย่างโรออนอะไรพวกเนี้ยก็ตืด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 อย่านะจ๊ะ ระวังเข้าตาด้วยและตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของสองตัวนี้ค่ะ ซึ่งถ้าใครแพ้ก็อย่ารินะจ๊ะอย่าริผลิตภัณฑ์อาจทำให้ผิวลื่นนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเวลาทำก็คือค้างไว้เลยจ้ะพูดง่ายๆว่าเขาบอกว่าตัวเนี้ยห้ามใช้เกินหกนาทีคราวที่แล้วโบบาใช้สามนาที คราวนี้โบบาจะใช้ สี่นาทีแล้วกันเดี๋ยวมาดูว่าสี่นาทีเป็นไงแต่ถ้าแสบก็ขอสามนะเดี๋ยวดูก่อนว่าแสบไม่แสบ วิธีใช้นะคะสามารถดูได้จากหลังซองจ้า ระวังหกระวังหก หกแล้ว กลิ่นไม่ฉุนนะคะ เป็นกลิ่นที่โอเคอะโบบารับได้ เหมือนหอมกว่าไอ้สองตัวนั้นอีกนะ ไม่รู้คิดไปเองเปล่า เวลาทำแนะนำให้ใส่แขนกุดนะคะ ยังไม่มีความแสบใดๆเลยนะคะ บอกเลย และจริงๆในซองนี้ก็ยังเหลืออยู่นะคะเนี่ย ผ่านไปเกือบครึ่งทางแล้ว อีกหนึ่งนาที ขอรายงานความรู้สึกในตอนนี้ว่า ไม่แสบจริงๆ ถามว่าเย็นไหมนิดหน่อย ไม่รู้เป็นเพราะเปิดแอร์ด้วยหรือเปล่าไม่รู้ สี่สิบ ก็ประมาณสามสิบวินาทีนะคะ เราจะใช้กระดาษทิชชู่เปียกตัวนี้ เช็ดออกก่อน แล้วเราค่อยใช้กระดาษทิชชู่แห้งเช็ดตาม เราดึงออกมาก่อนเลยดีกว่า เออ นี่ วาย เอามาสองแผ่น เออ พอดีเลยข้างละแผ่น เจ็ด หก สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา จ้า รู้แล้วจ้า จ้า หมดเวลาจ้า มาจ้าจริงๆน่าจะคลี่ดีๆก่อนนะเนี่ย เอ้ย หลุดนะจ๊ะ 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 เดี๋ยวขอเช็ดก่อน เดี๋ยวมันแสบ กลัว จริงๆก็คลี่อย่างนี้ดีกว่า อืม เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างก่อนนะ จะได้สรุปว่ามันเป็นยังไง มาแล้ว ไปล้างมา ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ยังออกบ้างแต่ไม่ออกหมดนะคะ ก็ยังเป็นตอตออยู่ ยัง ยังมีความเป็นตอตออยู่ แต่อันนี้หนักกว่า อันนี้คือแบบ ยังเป็นเส้นอยู่เลยอะ มาเดี๋ยวเรามาสรุปกันค่ะ ก็คือเจ้า veet ตัวเนี้ยโบบาว่าหนึ่งเลยกลิ่นมันไม่แรงโอเครับได้นะคะ คือพูดง่ายๆโบบาโอนเอียงไปทางด้านโอเคกับกลิ่นด้วยซ้ำอ่ะอันที่หนึ่งเนาะอันที่สองเลยโบบาคิดว่ามันอ่อนโยนกับผิวเพราะว่าไม่แสบเลยบอกเลยว่าไม่แสบเลยแต่ด้วยความที่โบบาเอาไว้แค่สี่นาทีบางครั้งมันก็อาจจะน้อยเกินไปสำหรับโบบาหรือเปล่าเพราะบางครั้งขนโบบาอาจจะแข็งแรงก็ได้เออก็เลยทำให้แบบ มันหลุดน้อยกว่าที่คิดนิดนึงเออและข้างเนี้ยที่มันยังเหลือเยอะอยู่ คาดเดาว่าเราใช้ครีมน้อยเกินไป ถ้าใช้เยอะกว่านี้ก็อาจจะได้แต่ถามว่าโบบาจะใช้ซ้ำเข้าไปไหมตอนนี้ไม่ซ้ำแน่นอนเพราะว่าโบบาคิดว่าผิวตรงนี้มันเป็นผิวที่บอบบางและเราเนี่ยเหมือนเอาสารตัวเนี้ยครีมตัวเนี้ยเข้าไปใช้แล้วอะโบบากลัวว่าเขาจะแบบยังอ่อนแออยู่แล้วจะเอาไปทับอีกอะไรเงี้ยก็คงยังก่อนดีกว่าและในฉลากเขาค่ะก็บอกว่าห้ามใช้ซ้ำ ภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงก็คือสามวันเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากสามวันค่อยใช้ก็ได้อืม โอเคนะคะถามว่าถ้าเปรียบเทียบอันที่เคยรีวิวครั้งก่อนนู้นกับอันเนี้ยโอเคกับอันไหนมากกว่ากันเรื่องกลิ่นโบบาเอาอันนี้เออแต่เรื่องของความที่แบบเฮ้ยมันออกหมดอะโบบาคิดว่าอันนู้นโอเคกว่า แต่บางครั้งอย่างที่บอกนะมันอาจจะเป็นเพราะการใช้ในปริมาณมากปริมาณน้อยต่างกันก็ได้เออเพราะว่าตอนนู้นอาจจะใช้เยอะกว่าก็ได้มันเลยออกเยอะกว่ายังไงถ้าเพื่อนๆลองแล้วมันเป็นยังไงก็พิมพ์บอกกันไว้บ้างก็ได้นะคะโบบาจะได้ลองทำตามบ้างนะว่าแบบเอ้ยพี่โบบาใช้น้อยเกินไปนะต้องใช้เยอะกว่านี้หรือวิธีการเช็ดโบบาผิดมันต้องเช็ดทวนเช็ดตามอะไรเงี้ยเม้นบอกกันได้ค่ะเผื่อว่าจะเอาไปใช้บ้างและเผื่อว่าเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะก็ฝากกดไลค์ให้โบบาหน่อยนะและถ้าอยากให้โบบาทำคลิปอะไรก็พิมพ์เม้นบอกกันได้ค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ